อ
เขาเรียกอะไรเหมือนนาฬิกา
สุขสันต์วันเกิดอ่าพี่ชำนาญครับผมมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะครับแค่ดีใจดีได้
ไม่ใช่เหมือนนาฬิกา ตรงจุดต้องขยัน
เอ่ออวยพรวันเกิดได้วันนี้
ใครก็เดินได้
มีคนมาเซอร์ไพรส์ให้กันนะครับผมนี่
เอาเครื่อง ใส่ ใส่หมวกใบ
วันนี้ครับผมพี่ชำนาญครับ
วันหนึ่งที่เราจะถอดหมวกแล้วก็ถอด
ให้ทุกกายบายใจตลอดไปครับผมตลอดปีนะครับผมตลอดไปครับ
แล้ววันนี้ผมน้องโตผมสวยน้องโตทุกคน
อ่ายังมีมีเลยครับ
ครับผมโอปาลาครับก็พี่ชำนาญกับสุขกายสุขใจบังเกิดแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิต Happy Birthday ครับ
นะครับจะถอดหมวกแล้วก็หมวกใบนั้นใส่ให้น้อง ปรบมือให้กับเซนโนตนะฮะ ปรบมือให้กับเซนโนตเซนโนตมาแล้ว
อ่าเดี๋ยวยังมีเรื่องจมคนกันเลยนะ
ผม
อ่า
ครับ พี่ชำนาญครับ Happy Birthday ครับก็ให้มีความสุขครับก็ให้สุขภาพแข็งแรงก็ให้ครอบครัว อ่าลูกเมียทุกคนครับก็ให้รักกันนานๆครับ ยวบยวบครับ
มีความสุขมากครับผมเป็นคลิปที่เซอร์ไพรส์เก็บไว้ยาวๆขอบคุณน้องบอยนะครับ ครับเลย ขอบคุณมากครับ บังซักบังซักอ้าว
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับผม
อ่าบังซักกันเราเจ้างานเจ้างาน
อ่า welcome to กระบี่
อ่าอวยพรวันเกิดให้กี้
อ่าในชีวิตครับ ขอให้สุขภาพสุขภาพแข็งแรงครับผม
อ่าขอบคุณครับผมอ่าโอเคทุกคนครับ